อาดาด้าจ๋าเมื่อกี้เห็นตัดสินใจว่าจะแจ้งความแล้วใช่ไหม
ค่ะ คืออันเนี้ยมันเป็นในเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายอะค่ะพอวันหนึ่งที่เราได้มีทนายตอนนี้ด้าก็ได้ปรึกษาทนายเมื่อวานเนี้ยก็ได้ประชุมกับทนายเรียบร้อยทนายเขาก็แนะนำว่ายังไงเนี่ยมันเป็นเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายปกติซึ่งอันเนี้ยด้าก็ได้คุยกับทางนานาแล้วนะคะก็แจ้งให้นานาทราบซึ่งหลังจากเนี้ยเราก็จะมีการทำสัญญากันว่านานาเป็นหนี้ด้าเท่าไหร่แล้วก็มีกรอบชำระหนี้อะยังไงบ้างอันเนี้ยอยู่ในรายละเอียดที่เดี๋ยวกำลังร่างสัญญากันอยู่ค่ะ
ตอนที่แจ้งนานาเขาว่าไงบ้างคะ
แล้วจริงๆ
เขาโอเคเขาก็บอกว่าโอเคเขาก็ยอมรับนะคะ
หมายความว่าเขาก็โอเคที่เราจะแจ้งความ
ใช่
แล้วก็
แจ้งเป็นคดีอะไรอะครับ
ๆคือในกรอบของด้าเนี่ยมันจะเป็นคดีเรื่องของแบบแพ่งแต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขาผิดนัดชำระเราก็สามารถเป็นอาญาได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องของทางกฎหมาย
แพ่ง
ที่ทนายเขาทำให้ด้าแบบเนี้ยค่ะ
แล้วด้าที่เอาตามถามใจด้าเนาะด้าอยากให้เขาชำระเดือนเท่าไหร่ยังไงถึงจะให้ครบ3
อืม
ล้าน
อันเนี้ยรายละเอียดอะเดี๋ยวต้องอยู่ดูที่ว่านานาเขายังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาเมื่อกี้เพราะว่านานาเพิ่งโทรหาด้าก่อนเข้ารายการโหนกระแส แป๊บเดียวเองไอ้เรื่องของกรอบชำระหนี้อะว่าจะเป็นไหวที่เดือนละเท่าไหร่กี่ปีอะไรเงี้ยยังไม่ได้ลงรายละเอียดกันค่ะ
แต่จริงๆเรามีตัวเลขในใจไหมคะ
ยังไม่มีอยู่ที่
เพราะว่ามันคือความปลอดภัยของเงินเราอะเนาะ
ใช่ยังไม่ได้มีเพราะว่าเมื่อกี้พอเนี่ยคุยกันในรถแล้วพอมาถึงเนี่ยก็เลยวางหูกับนานายังไม่ได้คุยรายละเอียดเดี๋ยวหลังจากเนี้ยถึงจะได้เจรจากับนานาอีกทีหนึ่งว่าเขาไหวที่เท่าไหร่จะชำระคืนเนี่ยในระยะเวลากี่ปีหรือยังไงบ้างแบบเนี้ยค่ะ
ถามถึงฟางเส้นสุดท้ายตอนแรกเราก็พูดมาหลายครั้งมากว่าเราจะไม่แจ้งเราสงสารเพื่อนเราแต่สุดท้ายเรา
คือจริงๆอะ คือด้าปักธงด้าไม่ได้เอาผิดอะไรเขานะคะนี่ต้องให้เข้าใจก่อนแต่ว่า การปักธงของด้าคือด้าอยากได้เงินคืนเท่านั้นเองแล้วก็สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ยอมรับแล้วว่าเขาอะโกหกด้าก็คือเขาก็ขอโทษแล้วเมื่อเช้าเขาก็โทรมาขอโทษอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเคลียร์กันแล้วแหละเรียบร้อยนะคะแต่ว่าที่ผ่านมายังไม่ได้เคลียร์เรื่องของการชำระหนี้ว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ยังไงซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยววันเนี้ยอาจจะต้องคุยกับนานาอีกทีหนึ่งค่ะ
อย่างของคุณย่าก็คือเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับไม่มีต้นเอ้ยไม่มีดอกอะไรเลยใช่ไหมครับเอาแค่นี้เลย
3 ล้านบาท ไม่ได้คิดดอกกับนานาเลยก็คือเพราะว่าใน part ของด้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการซื้อหุ้นบริษัทของเขาอะไรแบบเนี้ยค่ะก็อย่างเราเองเราก็เพิ่งรู้ว่าไอ้หุ้นบริษัทเนี้ย ที่เราลงเงินไปเนี่ยมันไม่ได้ไปอยู่ในบริษัทมันเป็นเอาไปใช้ในเรื่องส่วนตัวของเขาแบบเนี้ยค่ะ
จำนวน 3 ล้านถ้วนเลยไหมคะ
3 ล้าน3ล้านถ้วนแบบเนี้ยค่ะ
เท่าที่ได้คุยกับพี่นานาเนาะทิศทางเป็นยังไงพี่ดา
ก็ นี่คือคุยกันแบบไม่ได้มีอารมณ์โกรธหรืออะไรนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตัดเรื่อง
อืม
part ความโกรธเพราะอะไรเราพยายามให้เขาได้มีที่ยืน
อืม
ในการออกมาทำงานแล้วก็ชำระหนี้เท่านั้นเองธงของด้าต้องบอกว่าสำหรับด้าตัวด้าคนเดียวนะคะด้าไม่ต้องการเอาผิดอะไรนานาแต่แค่ให้เขาชำระหนี้
อืม
ครับ
ด้าคืนเท่านั้นเองค่ะ
จากตอนที่คุยกับเขาครับน้ำเสียงเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ความ
ล่าสุดใช่ไหมคะก็วันเนี้ยเขาเพิ่งโทรมาหาด้าตอนเช้าน้ำเสียงก็มีความเครียดยอมรับว่าเขาบอกเขาเครียดอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ ยังไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวอื่นๆเลยอะค่ะเพราะว่าด้าก็รีบมาที่ ช่อง3ใช่ทีเนี้ยน่ะด้าก็เลยคุยว่าเฮ้ยอันเนี้ยเมื่อคืนได้มีโอกาสได้คุยกับทนายฝั่งด้าด้าจะทำแบบนี้1 2 3 4นานาโอเคไหมตามขั้นตอนซึ่งเขาก็โอเคตกลง
ขอย้อนถามที่ตอนที่เราโทรบอกเขาว่าเราจะมาออกโหนกระแสมาพูดเรื่องเขาแล้วเขาบอกว่าเขาโอเคเออเขาโอเคแต่ว่าขอแค่ให้มีพื้นที่ให้เขา
เขาโทรมานะเขาโทรมาด้าไม่ได้ ใช่
อะไรนะให้เขา
ให้เขามีพื้นที่ในการทำงานแล้วก็ มีโอกาสได้ทำงานแล้วก็ชดใช้หนี้ให้กับเจ้าหนี้หลายๆคนด้วย
เราตีความหมายคำนี้ยังไงคำว่ามีพื้นที่นี่คืออย่าพูดหมดหรือว่ายังไงคะหรือยังไงเอ่ย
ก็คงประมาณนั้นก็คงประมาณนั้นแหละว่าแบบอาจจะแบบคือเราก็ให้โอกาสเขาคือด้าก็มองว่าธงของด้าคืออยากได้เงินคืนเพราะฉะนั้นจะไปทำร้ายทั้งหมดเลยอะมันก็ไม่จำเป็นนึกออกเปล่าก็เลยต้องการที่
อืม
solution ที่ดีที่สุดก็คือเขาก็ต้องทำงานใช้หนี้เท่านั้นเอง
แสดงว่าสิ่งที่เราพูดเราก็ยังไม่พูดทั้งหมดของเพื่อนใช่ไหมเราก็ยัง save เพื่อนรักเพื่อนอยู่เพราะเพื่อนขอไว้ขอพื้นที่ให้เขาด้วย
ก็ประมาณนั้นค่ะ ประมาณนั้น
ถ้าถามว่าณวันนี้เราผิดหวังในตัวเพื่อนคนนี้ไหมคะ
แน่นอนมันผิดหวังแหละเพราะว่ารู้จักกันมา30ปีแล้วก็ เราโตมาด้วยกันน่ะนึกออกเปล่าผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาด้วยกันแต่วันหนึ่งอะสิ่งที่เพื่อนพูดกับเราอะมันเป็นเรื่องโกหกอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนแหละทุกคนเสียใจแต่มันเมื่อมันทำไปแล้วเกิดไปแล้วเราก็จะมาตีโพยตีพายจะไปโกรธไปแค้นไปเกลียดมันทำอะไรไม่ได้อะก็เขาทำไปแล้วเพราะฉะนั้นแก้ปัญหาดีกว่าหลังจากนี้เรา move on หลังจากนี้ก็คือเพื่อนมีหนี้ละเอาเงินเราไปใช้แบบผิดวัตถุประสงค์เราก็ต้องการเงินคืนเขาก็ต้องใช้หนี้เราจบแค่นั้นเอง
ถามถึงความรู้สึกที่เพื่อนเราได้ประกันตัวเมื่อวานหน่อยค่ะเราพอรู้ข่าวเรารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ดีใจกับเพื่อนถ้าเกิดว่าได้โอกาสได้ประกันตัวก็ดีใจด้วยเขาก็จะได้โอกาสกลับมาทำงานแล้วก็ใช้หนี้ใจจริงอะอยากให้เขา ได้มีโอกาสในพื้นที่ในการทำงานแล้วก็ใช้หนี้มากกว่าค่ะ
เพราะว่ามันมีผู้เสียหายบางท่านที่คัดค้านไปในการยื่นประกันตัว
ค่ะ อืม
เรามองมุมนี้ยังไงบ้างในส่วนที่เขาคัดค้านเขาอาจจะมีความกังวลหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เขาอันนั้นเป็นเรื่องของเขานึกออกไหมคะแต่ว่าสำหรับด้าด้าก็มองว่าในความคิดเห็นของด้านะด้าก็มองว่าจริงๆอะก็อยากให้เขาได้มีโอกาสออกมาแล้วก็มาทำงานชดใช้เจ้าหนี้มากกว่าอืม
ยังเชื่อใจเพื่อนเราไหมคะ
แล้ว
โอ้ยากแล้ว <laughs> ต่อไปนี้ถ้าเกิดนานาพูดอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกอันนี้สำหรับด้านะ
พี่ด้า พี่ด้าหลายคนก็มองว่าแบบอ่ะมันก็โดนหลายดอกแล้วยังมีความเป็นเพื่อนอยู่ไหมนะตอนนี้ครับพี่ด้าครับถ้าถาม
ความ
มันตอบยากมันตอบยากตอนนี้มันตอบยากทุกคนมันตอบไม่ได้
โอ้
หลังจากนี้กล้าพูดเรื่องเขาไหมคะ
ในใจมัน
พอแล้ว <laughs> ต่อไปนี้คือถ้าเกิดนานาพูดอะไรก็ต้องเช็คก่อน ว่ามันคือเรื่องจริงหรือเปล่าอันนี้เรื่องจริง
ภายใน
เมื่อวานรู้ไหมว่าแฮชแท็กสงสารดาด้า
อืม
ขึ้นเหรอ
พุ่งมาก
<laughs>
เราทราบแฮชแท็กนี้ไหม
เห็นว่าดาด้ากินหญ้า
รู้สึกไงกับคำนี้
ก็ยอมรับที่ผ่านมาก็กินหญ้าจริงอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนี้
แต่ว่า หลังจากเนี้ยต่อไปเนี้ยคือสิ่งที่เขาพูดน่ะ ก็ต้องแบบ ย้อนถามคนอื่นก่อนว่ามันจริงไหม
อ๋อ สืบแล้วสืบ
ก็ต้องสืบหน่อย
จะมีดอกที่สามไหมฮะ
ไม่มีแล้ว <laughs> พอแล้ว2ดอกพอแล้ว
ถ้าถามว่าได้วันนี้ยังเป็นเพื่อนกันได้ไหมคะ
เออ
คือความเป็นเพื่อนน่ะมันยังไงมันก็ยังเป็นเพื่อนแหละแต่ถามว่าหลังจากเนี้ยจะสนิทกันเหมือนเดิมไหมก็มันยากแล้วแหละมันก็ยังตอบไม่ได้เต็มปากว่ายังไงแต่ว่ามันก็ยาก
อืมภายในใจมันบอบช้ำขนาดไหนกับเรื่องนี้แบบเรารู้สึกว่าไง
นี่คือน้องสาวด้าเชื่อไหมตอนที่รู้ว่าเพื่อนครั้งแรกนะครั้งแรกก่อนตอนที่รู้ว่านานาโกหกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วก็รู้เรื่องแบบที่เพื่อนเอาเงินเราไปด้วยอ่ะนึกออกป่ะก็ร้องไห้ไป3วันยอมรับร้องไห้ไป3วันแล้วนี่จริงๆอ่ะเป็นคนเข้มแข็งมากนะเป็นคนแบบเข้มแข็งมากร้องไห้ไป3วันจนน้องสาวบอกว่าเชื่อมาร้องไห้เยอะกว่าตอนอกหักอะไรอย่างงี้อีก
เออ
มันเป็นความเป็นเพื่อนอะเอาง่ายๆพอวันนึงอะกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาพูดใส่เราใส่หูเราตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ยมันกลายเป็นเรื่องโกหกไม่ใช่เรื่องจริง
ใส่หูเรามาตลอด อืม
ก็ตกใจ
ขอถามในที่ในโหนกระแสค่ะเราฟังทนายสายหยุดสู้ในฝั่งของนานาเนาะเรารู้สึกไงบ้าง
ค่ะ
มีมุมไหนที่เรารู้สึกไม่เห็นด้วยเลยอะ
คือจริงๆอะใน part ของข้อกฎหมายอะค่ะหน้าที่ของทนายสายหยุดเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดสำหรับทนายของนานานะคะแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็มองว่ามันคือการลงทุนสำหรับด้าเนี่ยอันเนี้ยก็อยู่ในการตัดสินของศาลเลยซึ่งอันนี้ด้าก็ ไม่คือ part ด้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับตรงเนี้ยแต่ part ด้ามันจะเป็นอีก part หนึ่งของการที่เราซื้อหุ้นบริษัทเขาแบบเนี้ย
เพราะมันกลายเป็นว่ามีความรู้สึกหนึ่งขึ้นมาหลังจากที่ฟังเสร็จว่าอ้าวตกลงความไว้ใจของเพื่อนเพื่อนผิดเหรอที่เพื่อนไว้ใจอะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือด้าว่าในมุมอะอย่างด้าเองเนี่ยก็ยอมรับก็ตกใจว่าใน part ด้าเอาใน part ด้าก่อนเนาะว่าการที่เราไว้ใจเพื่อนโดยการที่เราซื้อหุ้นบริษัทเขาแล้วผลกลับมาคือ1เอกสารเนี่ยมันเป็นเอกสารที่เป็นเอกสารไม่จริง2ก็คือเป็นการซื้อหุ้นทิพย์อย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแบบเนี่ยอันเนี้ยถ้าใน part เราอะเราก็รู้สึกตกใจแล้วก็ไม่เคยรู้เลยว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้จนกระทั่งมีข่าวออกมาจนเราไปเช็คว่าอ้าวตกลงแล้ว
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้าว่าผู้เสียหายเนี่ยฝั่งนู้นน่ะเขาก็คงรู้สึกเดียวเหมือนกันกับด้าเนี่ยแหละ
เพราะว่าคือมันกลายเป็นว่าอย่างเพื่อนที่สนิทกันมากๆอะไรเงี้ยเขายังตอนเนี้ยความเชื่อใจที่มีต่อนายยังยากเลยเพราะว่าโกหกหลายครั้งอะไรเงี้ยแล้วเราคิดไหมว่าถ้า นานาพูดความจริงทั้งหมดกับทนายสายหยุดแล้ว
ใน part ของลูกความแล้วก็ทนายความอะเขาก็ต้องพูดความจริงทั้งหมดถูกเปล่าคะไม่งั้นทนายความก็คงจะว่าความให้เขาไม่ได้
เราก็เชื่อว่าเขาพูดความจริงกับทนายเขาเนาะ
ในมุมของด้า นะเขาก็ต้องที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่ทนายสายหยุดบอกเนี่ยแล้วก็รวมถึง วันที่ด้าได้เข้าไปเคลียร์กับนานาเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าเขาทำจริงเขาผิดจริง
อืม
ค่ะ
แบบเนี้ยค่ะเขาก็ยอมรับทุกอย่างเลยที่เขาโกหกเพื่อนหรือทำอะไรต่อเพื่อนหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยอมรับว่าเขาผิดจริง
เราคิดว่าเพื่อนเรายังมีโอกาสในการกลับมามีที่ยืนหรือว่าทำอะไรได้แบบ ได้มากน้อยแค่ไหนอะคะ
ซึ่งด้าว่าสังคมให้โอกาสเขาแค่ไหนเขาก็ต้องยืนตรงนั้นแหละง่ายๆ
อืม
ให้โอกาสเขาได้มีที่ยืนแค่ไหนถึงแม้มันจะเล็กๆพื้นที่เล็กๆเขาก็ต้องยืนแล้วก็ยืนตรงนั้นแล้วก็ต้องทำงานใช้หนี้
อืม
อืม
ในมุมของด้าขออนุญาตถามถึงพี่เวนะ
แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้หลายคนถามหามากว่าพี่เวจะ
ด้าก็ไม่เจอด้ายังไม่ได้คุยอะไรกับเวเลยคือพื้นฐานเนี่ยด้าสนิทกับนานาแล้วเวลาสนิทกันตลอดแบบว่าที่รู้จักนานามา
เออ ค่ะ อืม
หรือรู้จักกับเวอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้คุยกับเวเลย
อืม
ส่วนใหญ่แล้วนะเจอกับนานากินข้าวอัปเดตชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็จะเจอกับนานา
อืม
นานๆจะเจอกับเวทีในการแบบเวลามีงานใหญ่ๆ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยถึงได้เจอเวเท่านั้นเอง
อืม
เรามองเรื่องยังไงบ้างเพราะว่าด้วยข้อมูลที่ออกมาเมื่อวานทั้งที่จากข้าวโพดให้สัมภาษณ์นะคะก็มองว่าแบบ
อืม
ทุกอย่างเกิดขึ้นส่วนหนึ่งก็คือเอาไปเปย์สามี
อืม
ยิ้มหวานดาด้า
เออ ก็ตามนั้นเลยเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินมันไปไหนทุกวันนี้ก็หลายๆคนยังเป็นคำถามในรายการก็ถามว่าเงินไปไหนจากที่ดูรายการโหนกระแสเมื่อสักครู่อะค่ะ
อืม อืม
ทนายสายหยุดเขาก็เป็นคนบอกเองว่าจริงๆอะเงินมันไม่ได้ไปไหนมันอยู่ในดอกเบี้ยเงินกู้ที่เขาบอกนะ80%ใช้จ่ายส่วนตัว20อะไรเงี้ยจากเนื้อหารายการ
อืม
ซึ่งอันนั้นก็ต้องตามทนายเขาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เพื่อนเราเป็นคนแต่เท่าที่รู้จักกันมาค่ะเพื่อนเราทุ่มใช่ไหมเวลารักใครก็คือเขาก็ดูแลอย่างดี
เขาก็ดูใช่เขาก็เป็นคนแบบรักครอบครัว มากๆ
อืม
อันนี้ตอบไม่ได้เลยแต่แบบเพราะว่าอย่างเราอะเราสนิทกับ part ของนานาแล้วก็ดูที่ว่าที่ผ่านมาเขาก็ดูแลครอบครัวเขาแบบอย่างเต็มที่อะค่ะ
ทุกวันนี้ เราก็สามารถโทรหาอะไรได้เหมือนเดิมใช่ไหมถ้าเกิดจะคุยอะไรกับนานาเราสามารถยกหูหาได้เลยปกติ
อืมไม่ถึง
ไม่ได้มีอะไรที่ไม่สนิทใจ
ไม่โอ้โฮไม่ถึงขนาดนั้นตอนเนี้ยการคุยกับนานาคือคุยในเรื่องของการกรอบชำระหนี้
อืม
ว่าแบบว่าเขาจะชดใช้เราได้กี่เดือนยังไงบ้างคุยกันแบบนี้แต่ว่าการอัปเดตชีวิตอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วค่ะ
ไม่มีแล้ว
เรียกว่าถอยออกมา
ถอยออกมาก่อนถอยมาอาจจะแบบคือถามว่าเป็นเพื่อนไหมเป็นเพื่อนแต่จะให้เป็นเพื่อนสนิทไหมคงไม่คงถอยออกมาดีกว่า
เหมือนเดิม
อ่า
เพราะกรณีเนี้ยหลายคนเป็นห่วงอย่างมดดำอย่างหลายๆคนก็เอมมี่มออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นห่วงดาด้ากันทั้งนั้นเลย
อาใช่ๆๆอันเนี้ยเข้าใจก็เลยแบบว่าคือตอนเนี้ยคือเชื่อไหมว่ามันไม่ได้มีความโกรธหรือเกลียดนานาได้ยังยืนยันคำเดิมนะ
ค่ะ
ความเป็นเพื่อนน่ะไอ้เรื่องโกรธเกลียดไม่มี
อืม
หรือจะไปแค้นฝังหุ่นเขาในการแบบว่าเกลียดเขาไปเลยไม่มี
อืม
ค่ะ
แล้วก็อะไรมันเกิดขึ้นแล้วอะมันแก้ไขไม่ได้ในเมื่อเขามาขอโทษแล้วก็ยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำอะมันผิดเขาโกหกเรา
อืม
เราเคลียร์เราจบ
อืม
แต่หลังจากเนี้ยจะให้ไปสนิทเหมือนเดิมอะมันยากมันอาจจะยากนิดหนึ่งค่ะ
อย่างเพื่อนๆคนอื่นอย่างเจนสุดาอย่างพอลล่าที่มีการเปิดเผยรายชื่อที่เงินที่
อืม
นานายืมไปนะคะออกมาเราได้มีโอกาสคุยกับสาวๆทั้ง 3-4 ท่านไหม
ค่ะ ไม่ได้คุยค่ะไม่ได้คุยเลย มีแค่เจนนี่อะค่ะที่ด้าก็เพิ่งรู้ตอนที่ด้าโดน รู้ว่าโดนหลอกไป3 ล้านอย่างเงี้ย ก็ได้มีการส่งข้อความคุยกับเจนนี่เจนนี่ก็บอกว่าเสียใจเหมือนกันอะไรเงี้ยคุยกันเป็นนิดๆแค่นั้นแล้วก็ไม่ได้อัปเดตกันอีกเลย
ไม่ถึงขั้นมาปรับทุกข์มา
ไม่มีไม่มี
กอดคอกันร้องไห้อย่างนี้ไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มีค่ะ
ฝากอะไรถึงเพื่อนไหมคะนานา
คือก็วันนี้ได้ประกันตัวแล้วก็ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่นานาเขาจะได้แบบยืนในที่ที่ของเขาที่พอจะยืนได้ แล้วก็ทำงานชดใช้หนี้ให้กับเจ้าหนี้ทั้งหลายอะค่ะ อันนี้ก็อยากให้เขาว่าหลังจากเนี้ยอยากให้เขาว่าไม่โกหกเพื่อนอีก หรือว่ามีปัญหาอะไรอะทางที่ดีอะได้ว่าความจริงอะเป็นสิ่งไม่ตาย การโกหกสุดท้ายเนี่ยมันก็เนี่ยบทเรียนก็เห็นอยู่ว่าสุดท้ายไม่มีใครโกหกไปตลอดรอดฝั่งได้ ความจริงมันก็คือความจริง ถ้าเกิดเมื่อก่อนย้อนกลับไปถ้านานามีปัญหาแล้วเดินเข้ามาบอกเพื่อนได้ว่าเพื่อนหลาย ๆ คนยินดีที่จะช่วยเหลือเขา แต่ว่าเขาเลือกที่จะโกหกเพื่อน
อืม
อ่ะอันนี้ก็คือเป็นผลลัพธ์ที่เขาจะต้องได้รับ ณ ตอนนี้ปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้น ที่ยืนในสังคมเขาอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว แล้วก็อาจจะมีพื้นที่นิด ๆ ในการยืน เขาก็ต้องอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ในการทำงานตั้งใจ แล้วก็ให้เพื่อนได้เห็นว่าไอ้สิ่งที่เขาทำผิดไปเนี่ย หลังจากเนี้ยเขาจะมีการชดใช้หนี้กับเพื่อนจริง ๆ นะ มีความตั้งใจจริง ๆ ไม่ผิดชำระเพื่อน ด้าว่าหลังจากเนี้ยเขาอาจจะมีโอกาสที่พื้นที่ในการยืนมากขึ้น
จ้ะโอเค
ค่ะ
ขอบคุณมากนะด้าขอบคุณมากค่ะขอ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้คนรอบตัวเรียกพี่ดาว่าอะไรครับ
insert หน่อยนะคะ
<laughs> กินหญ้าไปหลายหลายคำมากเลย
นี่นางฟ้าตัวจริง
เออ
นี่คือนางฟ้าตัวจริง
เนี่ยมีคนบอกว่าสงสารพี่ด้า
ถ่ายให้หน่อย
มีคนบอกว่านิพพานดาด้านิพพาน
เลยเนี่ยคอมเมนต์
เอ
แล้ว
อไปได้นะดีนะดาด้านิพพาน
พี่ได้กล้องนี้ พอแล้วเนาะพอแล้วเนาะ
ฉายาใหม่
พอ